นี่ขนาดแบบแค่เสี่ยงทายเล่นๆเนาะมันก็ยังแบบเออออกได้ประมาณหนึ่งนะครับ
จูนกลับมาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจูนจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักเกี่ยวกับการดูดวงศาสตร์ศาสตร์หนึ่งที่เรียกได้ว่าแปลกก็ว่าแปลกใหม่ก็ว่าใหม่นะคะกับโดมิโนต่อดวงบอกชะตานะคะซึ่งก็เป็นศาสตร์ที่รวบรวมเอาหลายๆศาสตร์มาไว้ในศาสตร์เดียวกันนะคะ การดูดวงนะคะเป็นเรื่องที่นิยมในประเทศไทยศาสตร์การพยากรณ์ก็มีอยู่หลากหลายเลยล่ะค่ะที่สามารถนำมาใช้ในการตรวจดวงชะตาได้ปรับแก้ดวงชะตาและให้คำปรึกษาปัญหาด้านต่างๆได้นะคะวันนี้จูนก็จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักศาสตร์แห่งการพยากรณ์ดวงชะตาที่แปลกใหม่ไปชมพร้อมกันค่ะ ศาสตร์โดมิโนต่อดวงบอกชะตาเป็นศาสตร์พยากรณ์ที่รวบรวมความรู้จากทุกศาสตร์มาประยุกต์ใช้ในการพยากรณ์ดวงชะตานะคะโดยเฉพาะโดมิโนที่รวมเอาศาสตร์ของตัวเลขศาสตร์โงสูฮวงจุ้ยนะคะแล้วก็ศาสตร์ทักษาโหรามาประยุกต์ใช้ในการให้คำทำนายต่อเจ้าของดวงชะตานะคะ
ศาสตร์โดมิโนต่อดวงบอกชะตาครับซึ่งว่าเห็นว่าเป็นเป็นศาสตร์ที่ใหม่ด้วยเนาะแต่จริงๆมันไม่ใหม่หรอกเพราะว่าทุกศาสตร์เนี่ยสามารถหยิบยกอะไรก็ตามมาพยากรณ์ได้ทั้งหมดซึ่งตรงโดมิโนเองเนี่ยครับมันจะมีในเรื่องของตัวเลขถูกไหมก็สามารถนำมาต่อในเรื่องราวต่างๆในชีวิตที่ เจ้าชะตาได้มาถามนะครับก็จะเป็นเรื่องราวที่จะสามารถบอกได้อย่างละเอียดทั้งในเรื่องของการงานการเงินความรักและสุขภาพได้เลยและในเรื่องของการวางวางผังของโดมิโนเนี่ยผมก็ใช้ในเรื่องของผังโหลโสซึ่งก็ประยุกต์มาจากนะครับฮวงจุ้ยผังโหลโสในเรื่องของการวางฮวงจุ้ยเราก็เลยสามารถที่จะรู้ว่าเอ้ยฮวงจุ้ยหรือชัยภูมิเบื้องต้นของเจ้าชะตาเนี่ยเป็นอย่างไรควรปรับแก้ไขอย่างไรให้ชีวิตที่ดีขึ้นราบรื่นมากขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งจริงๆโดมิโนเนี่ยมีหลายศาสตร์มากๆทั้งหนึ่งในเรื่องของดวงดาวแหละแน่นอนในเรื่องของโหราศาสตร์เนาะซึ่งจะมาผูกกับในพื้นดวงซึ่งผมก็ใช้ในในวิชาเจ็ดตัวเก้าฐานด้วยกระทบในตัวเลขหรือเรื่องราวนั้นๆซึ่งถึงเรียกว่าเป็นการเชื่อมต่อในพื้นดวงของเจ้าชะตาด้วยนะครับแล้วก็ใช้ในเรื่องของโหลโสฮวงจุ้ยในเรื่องของการพยากรณ์นะครับก็จึงเป็นโดมิโนต่อดวงบอกชะตานะครับ
สำหรับศาสตร์โดมิโนนี้นะคะก็จะมีวิธีการทำนายโดยการเลือกโดมิโนในลักษณะคล้ายไพ่ยิปซีนั่นเองค่ะ
ก็เป็นลักษณะการเสี่ยงทายคล้ายๆไพ่ยิปซีเนอะเพราะจริงๆก็ลืมบอกไปว่ามันมีศาสตร์ของไพ่ยิปซีปนเข้ามาในนี้ด้วยประยุกต์หลายๆศาสตร์รวมกันแล้วแต่ว่ามันจะแวบขึ้นมาหรือ ครูบาอาจารย์นำพาไปว่าจะไปกระทบกับจิตเรากับทางลูกค้าอย่างไรแล้วก็จะพยากรณ์ออกไปตามที่ที่เห็นภาพและตัวเลขนะครับ
ตัวเลขและดวงดาวมีความสำคัญนะคะเนื่องจากในทุกๆคนตัวเลขไม่ได้อยู่แค่ในวันเดือนปีเกิดแต่จะรวมไปจนถึงบัตรประชาชนบ้านเลขที่โดยตัวเลขทุกตัวไม่ได้บอกแค่เพียงตัวเลขไหนดีหรือตัวเลขไหนเด่นต่อบุคคลไหนนะคะแต่ต้องดูด้วยว่าเจ้าชะตานั้นตัวเลขกับดวงดาวนั้นมีอิทธิพลกับเรามากแค่ไหนนะคะจึงถูกนำมาประยุกต์ใช้กับเจ้าของดวงชะตานั่นเองค่ะ
ในโดมิโนเองก็จะสื่อในเรื่องของดวงดาวในการพยากรณ์ด้วยนะครับว่าเฮ้ยวันนี้เจ้าชะตาอยากจะถามเรื่องอะไรโดมิโนบอกเลยโดยโดยที่เจ้าชะตาเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องเอ่ยถามด้วยซ้ำผมพยากรณ์ตามเจ้าชะตาที่เขามาเสี่ยงทายเลยว่าเฮ้ยวันนี้คุณอยากจะสอบถามหรืออยากรู้เรื่องอะไรก็จะจี้ไปตรงจุดนั้นก่อนและส่วนใหญ่นะครับพระเจ้าบอกใช่เลยอาจารย์รู้ได้ยังไงก็นั่นมาจากสื่อจากจิตของเจ้าชะตาที่ตั้งใจที่จะมาสอบถามในเรื่องของการพยากรณ์อย่างจริงจังแล้วผมก็จะผูกดวงและกระทบในพื้นดวงให้ด้วยนะครับเป็นดูเรียกว่าดูถึงสองต่อทั้งเสี่ยงทายและในพื้นดวงของเจ้าชะตาเองด้วยครับ
วิธีการทำนายแบบโดมิโนนะคะ ก็จะมีวิธีการดังนี้ค่ะคุณผู้ชม หลังจากอธิษฐานจิตแล้วนะคะ ก็เลือกโดมิโนมา เก้า ชิ้นค่ะ แล้วนำมาวางตามผังโหลสูหรือผังยันเต่านั่นเองค่ะ
อันดับแรกเนาะถ้าคนที่จะเจ้าชะตาจะมานั่งดูเนี่ยผมก็ให้แตะในเรื่องของโดมิโนก่อนแล้วอธิษฐานผมก็ อธิษฐานสิ่งที่อยากรู้แล้วก็ให้เจ้าชะตาเนี่ยเสี่ยงทายมาทั้งหมดเก้าชิ้นครับ เสี่ยงทายทั้งหมดเก้าชิ้นแล้วผมก็จะมาเดินดาวตามผังโหลโสตามตำแหน่งที่ ที่วางไว้และในเรื่องของการพยากรณ์จุดเริ่มต้นอันนี้ครับ อันนี้จะเป็นตำแหน่งความคิดอันนี้คือตำแหน่งความคิดดูว่าดาวอันนี้มันเกี่ยวข้องกับอะไรซึ่งดาวหกเนี่ยมันก็สื่อทั้งในเรื่องของความรักและการเงินส่วนใหญ่จะเน้นเรื่องของความรักและการเงินเลยโดยเฉพาะแล้วพอดีเห็นสีเหลืองไหมฮะมันโยงมาที่ตำแหน่งการเงินพอดีด้วยซึ่งมันก็แปลว่าเอ้ยเรื่องของการเงินแปลว่าเราเนี่ยในเรื่องของการเงินเราจะดีมากๆจากเนี่ยมันจุดใจกลางสิ่งที่อยู่ในใจเรามันก็ย้ำในเรื่องของการเงินซึ่งอันนี้ถ้าในมุมของทักษะเองเขาเรียกเป็นคู่สมพลที่จะส่งเสริมความมั่นคงให้กับเราแต่ด้วยความตรงนี้มันมีศูนย์ด้วยดาวมฤตยูไปป่วนมันก็เลยทำให้เราไม่ได้ดั่งใจ
โดมิโนทุกชิ้นในผังยันเต่านะคะ ล้วนมีความเชื่อมโยงกัน ซึ่งนำไปสู่คำทำนายตามพื้นดวงชะตาของเจ้าชะตานั่นเอง และหากเจ้าชะตามีเรื่องที่อยากรู้เป็นพิเศษก็ยังสามารถเสี่ยงทายเพิ่มได้อีกด้วยนะคะ ค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งศาสตร์พยากรณ์นะที่เรียกได้ว่าแปลกและใหม่นะคะ สำหรับใครที่สนใจก็สามารถไปหาดูได้นะคะ กับโดมิโน่ต่อดวงบอกชะตาค่ะ